โอมาชอเพอสวัสดีเจ้า คลิปนี้น้องพรีมจะพาไปชม ขบวนพาเหรดและกีฬาสี โรงเรียนจิรพิทยา อันนี้สีเขียวมาในตรีมรักโลก ปีนี้ขบวนยาวเหยียดหลายสี สีส้มก็มีแห่ก้องก่องโตย พักชมขบวนกันก่อนนะเจ้า ขบวนท้ายๆก็จะเป็นของน้องอนุบาลนะเจ้า ถือป้ายแต่ละคนก็น่าฮักแต่งหน้างามๆทั้งนั้นเจ้า แต่ละคนแต่ละสีนี่ป้อแม่จัดเต็ม ปีนี้มีผู้ปกครองมาร่วมนักขนาดเลย
เพราะว่าทั้งวันเนี่ยเราจะมีกีฬานะคะผู้ปกครองนักกีฬาให้เล่น
เดี๋ยวจะไปเข้าเต็นท์แล้วนะเจ้าทีนี้น้องพิมอยู่สีฟ้า
นะคะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการแข่งขันวิ่งทางตรง ห้าสิบ เมตรอนุบาล
ได้เวลาแข่งกรีฑากันแล้วเจ้า กีฬาแรกก็จะเป็นของน้องๆอนุบาล นักเรียนวิ่งบ่ปอ ป้อแม่วิ่งเตยก็มี ม่วนตึงแม่ ม่วนตึงลูกเจ้า
โอ้โห โอ้โห ครับอยู่ในเส้นครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นกรีฑาของประถม
เดี๋ยวขอเสียง ขอเสียงสีเขียวหน่อยครับ
ปีนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เตยนะเจ้า กีฬาช่วงเช้าจะเป็นกรีฑาวิ่งทางตรงนะเจ้า
เขียวฟ้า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 
เดี๋ยวจะลงแข่งวิ่งแล้วนะเจ้า
จัดนักกีฬามาเลย
น้องพรีมลงแข่งกีฬาวิ่งผลัด วิ่งแบบบ่คิดชีวิตเลยเจ้า
กับรอบรูดไม่ต้องไปสนใจ
จบหรือเปล่าจบหรือเปล่าจบหรือเปล่าครับที่นครที่นคร
ช่วงบ่ายก็จะเน้นไปทางกีฬาพื้นบ้านสร้างสรรค์สามัคคี แต่ละทีมแต่ละสีบ่มีไผยอมไผ นักเรียนออกแฮงครูก็ออกเสียงจ้วย ไผอิดเหลือไผผ่อเอาเต๊อะเจ้า
นะครับจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับวิ่งกระสอบครับ
กีฬานี้เน้นความสามารถเฉพาะตัวสุดๆ กระโดดเหมือนจิงโจ้ดองดองดองเลยเจ้า
เอาละครับครูบอกว่าขึ้นสูงสูงไอรินไอรินไอริน ไอรินกระโดดเอาพ้นไปแล้วครับเอาแล้วสีส้มครับสีส้มสีส้ม
สีเขียวนึกว่ามีหกคนนะครับโอ้
วิ่ง
สามขาครับไปแล้วครับ
ท่านผู้ชมเฮ้ยสีชมพูเลยเน็ตเนี่ยยกมือยกมือโอ้สีส้มก็ใช่ย่อย
เข้าจังหวะแล้วก็วิ่งเลย
นะครับมาแน่หาเต้ากัน
กีฬานี้วิ่งซูเปอร์แมนนะเจ้า
ใส่ไปเลยครับใส่ให้เสร็จนะครับเออไปเลย
ใส่ให้มันตรงนะคะ แล้วก็วิ่ง
อ่า
ใส่ให้เสร็จแล้วก็วิ่งนะคะ
สวยงามโอ้โห อันนี้โอ้สับอย่างเดียวอันนี้ใส่ขาเดียวหรือเปล่า
สีอะไรไม่รู้เลย
หาน้องพิมพ์จะใส่แล้วหาใส่เป็นหรือเปล่าไอ้ย่า หาแล้วโอ้
วิ่งสามัคคีต้องยกให้กีฬานี้เจ้า เรือบก
เอาเร็ว
ต้องเน้นวิ่งพร้อมๆกันบะอั้นจะก้น ปีนี้แต่ละสีเน็กขนาดบะมีสีไหนก้นเลยเจ้า กีฬานี้ชื่อว่าแย้ลงรู
โอ้โหโอ้โหอย่าให้ออกจากรู
เป็นกีฬาที่ต้องใจแหงหน้าท้องแล้วก็เอวแข็งๆเลยเจ้า
ส้มสามเอาเอาละโอ้โหใครใครจะได้ใครสีชมพู
และนี่ก็คือกีฬาสุดยอดของความสามัคคี ชื่อเพชรพระอุมา แต่ละทีมต้องช่วยกันปิดหูที่ต่อแป๊บ แล้วจะมีคนหนึ่งไปตักน้ำมาใส่ กรอกน้ำตรงพ่องบะตรงหลายเปี้ยกันหมดเลยเจ้า หูแป๊บกับหัวนัก เติมจะได้ก็บะเต็มสักเตื้อ ครูลงมาช่วยเปี้ยไปตอยกับนักเรียนเลยเจ้า พ่องก็ใจมือพ่องก็ใจตีน เปียกกันตึงหมด น้ำก็ออกหูมาติ๊กติ๊กบัดเต็มสักเตื้อม่วนกันขนาดเจ้า
เดียว เดียว